ต้นเอ่อ บัวหิมะอีกก่อน เริ่มถอนไปกินแล้วแหละ ถอนไปหลายต้นแล้ว บัวหิมะเนี่ย เขาปกคลุมด้วยแหละปกคลุมมากเลยตอนนี้ ไอ ทางเดินนี่เดินไม่ได้เลยเขาปกคลุม เราก็ จะถอนฝั่งหนึ่งก่อน เนี่ยเราจะ มา เขี่ยเขี่ยดูก่อนแต่ว่าจะถอนต้นนี้แหละ เนี่ย เขี่ยเขี่ยดูว่า เขามีหัวไหม เขาลงหัวยังลงแล้วแหละเนี่ยหัวเห็นหัวแล้ว ก็จะมาถอนไปกิน กินแทบทุกวัน <laughs> กินแทบทุกวันเนี่ย มันก็มีหัวเล็กหัวใหญ่แหละ แต่ก็จะถอน ไหนละมีดกรรไกร หัวใหญ่ใหญ่ เง่าเขาใหญ่ไง เง่าใหญ่ ดูดิว่าจะ หัวใหญ่ไหม ดู โอ้ย ตัวนี้ เง่าใหญ่ใหญ่เง่านี้ ดูจะดูหัวดิว่าหัวใหญ่ไหมเพราะว่าเง่าเขาใหญ่มากเลย จะเขี่ยออกก่อน แล้วไม่เขี่ยไม่เขี่ยรอบที่แล้วอ่ะมัน มันไอ้นี่มัน ดึงไม่ขึ้น เพราะว่าไม่ได้เขี่ยไง ทีนี้วันนี้ก็เลยจะเขี่ยออกด้วย เนี่ย มีหัวใหญ่หัวหนึ่งอยู่ตรงเนี้ย ดู ดู หัวเขา รู้สึกว่าจะหัวใหญ่อยู่นะ หัวใหญ่อยู่ และรู้สึกว่าจะมีหลายหัวอยู่ เนี่ยลงข้างล่างก็มีแต่ไม่รู้ว่าจะใหญ่ขนาดไหน เนี่ยฝั่งนี้ก็มี เพราะว่าเราเขี่ยออกเขี่ยดินออกจะดูไง ว่าก็มี กลัวดึงไม่ขึ้นไม่ใช่อะไรนะเพราะว่ารอบที่แล้วอ่ะไม่เขี่ยดินออกไง ดึงยากยากมันขาดออกเลยอ่ะ เพราะว่ามัน หัวเขาแบบ มันในเนี่ย เนี่ยดูดิหัวเขามันมันซ้อนกันอย่างเงี้ย เห็นไหมนี่หัวหนึ่งนี่หัวหนึ่ง เนี่ย แล้วรู้สึกว่าเขาจะยาวด้วยไงหัวเขาอะ จะยาว เนี่ย เราก็เลยต้องเขี่ยดินออกหน่อย เพราะว่ามันจะได้ อันนี้เขาหน่อยหนึ่ง เขี่ยออก เขี่ยดินออก โอเค ดูซิว่าจะขึ้นไหมเนี่ย ยังแน่นเอียดอยู่เลย แน่นเอียดอยู่เลย เพราะว่ามันมันอันนี้มากอะ ถ้าหัวเขาแบบ ถ้าหัวเยอะเนาะ ดิน ฝั่งนี้ก็มีนะ ข้างล่างอะ เนี่ย ตรงนี้ก็มี โอเคอยู่นะ เง่าเนี่ย โอเคอยู่ เนี่ย เนี่ยเขย่าไม่ขึ้นเลยนะ แสดงว่า ข้างในเขาก็มี เนี่ย ข้างในเขาก็มี เราเขย่าไม่ขึ้นอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ข้างล่างเขาก็มี หัวเบลอเลย อืม ใช้ได้ใช้ได้รอบนี้ แต่ว่าเขย่าไม่ขึ้นนะ นี่ก็หัวเขาเนี่ยเห็นไหม หัวเขาหยั่งลงดิน เป็นหัวแบบ เขาเรียกหัวอะไรอะ โอเค ทีนี้ มันก็ยังเขย่าไม่ขึ้นหรอก ยังแน่นเอียดอยู่เลย เดี๋ยวเอาทางทางนี้ออกก่อน ดินฝั่งนี้ออกก่อน เนี่ยก็หัวลงข้างล่างเห็นไหม เดี๋ยวเคลียร์ดินออกก่อนนะ หัวเยอะอยู่ ต้นนี้หัวเยอะมากเลย นั่นน่ะ ลงดินตั้งหลาย อย่างลงดินตั้งหลายหัว ตั้งหลาย แล้วเขาหัวเขายาวด้วยนะ หัวเขายาวยาวไม่เหมือนปลูกในกรีนเฮาส์นะ ในกรีนเฮาส์ปีที่แล้วหัวไม่ยาวขนาดนี้นะ นี่เลย เขี่ยวได้ยัง ยังไม่ขึ้นนะ ต้องหันมาฝั่งนี้ เนี่ยนี่ก็หัวอีก โอ้โห ต้นนี้หัวเยอะมาก มันถึงเขย่าไม่ขึ้นไง เพราะว่ามัน หัวเยอะ ดูดิ จะมีกี่หัว เนี่ยฝั่งนี้ยังไม่ได้เลย โอเค เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆก่อนจ้า มาดูกันจะถอนแล้ว ถอนแล้วนะ อุ๊บ อุ๊บอุ้ย โอ้ ว้าดูหัวเขา บัวหิมะ ดูดูดู ดูหัวได้ร่วงแล้วหัวหนึ่ง ป๊าด ตัวนี้หัวเยอะมาก ดู อู้สุดยอดเลย หัว ได้กี่หัวเนี่ย มีหัวใหญ่แล้วด้วย สอง มีหัว สาม เนี่ยหัวเขายังไม่โตเต็มที่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พวกนี้ยังหัวเล็กอยู่เลย ไปปอกเปลือกแล้วก็กินเลย สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด พวกนี้เล็กแล้ว อู้เยอะมาก สิบเจ็ดหัว เยอะเลยวันนี้ สวย ตรงนี้ก็จะไว้ทำพันธุ์ต่อ นี่เลย ดูดิ แขนงเขาสำหรับทำพันธุ์ นี่ เยอะมาก เง่าเขา อย่างนี้ ตัดออกแล้วก็จะเอาถมไว้ที่เดิม ถมไปนี่ก่อน ถึงช่วงหน้าหนาวถึงจะมาเอาเข้าไปในกรีนเฮาส์ ไปไว้ในกรีนเฮาส์ ตอนนี้มันยังไม่หนาว เอาไว้นี่ก่อน ค่อยเก็บทีหลัง เพราะว่ามันยังเหลือเยอะอยู่ ช่วงนี้นะ เอาฝังดินไว้เขาก็ขึ้นนะ เขาไม่ตายนะ ฝังดินไว้เขาก็ขึ้นอีก เนี่ย ดูดินะ แดงเต็มเลย หน่อเขาทั้งนั้นเนี่ย ตัวนี้ได้เป็น เง่านี้นะ ได้เป็น ยี่สิบสามสิบหัวเลยมั้งเนี่ย หน่อนะนะ ดูดิ ใช่หมดเลยนี่ ดู ดูหน่อเขาขึ้นเต็มเลยนู่นนะ สีแดงๆอะใช่หมดเลย เนี่ย เยอะมาก เอาเขาฝังไว้นี่ เดี๋ยวค่อย ค่อยจัดการ เพราะว่ามันยังเหลืออีกเยอะอยู่ไง ยังจะได้กินอีกเยอะอยู่หลายรอบอยู่ ฝังเขาไว้ก่อน ฝังเขาไว้ก่อน ยังไม่หมด ยังไม่ถึงหน้า แต่ก็เริ่มเป็นหัวใหญ่แล้วแหละ พูดถึงอะ เริ่มเป็นหัวใหญ่หัวนี่แล้ว นี่เลยจ้า มีแต่หัว โอเคอยู่นะต้นนี้ เพราะว่า ดูหัวเขา ดูหัวเขาอย่างดีอย่างสวยเลย ก็จะไปล้างน้ำออกเนาะ ล้างน้ำออกแล้วก็ แช่ตู้เย็นแล้วก็ ก่อนจะกินก็ปอกกิน ฉ่ำๆ อร่อยมาก เพราะว่ามันส่วนมากมันจะเป็นน้ำ กินอ่ะ มันจะมีรสหวานน้อยๆ แค่นั้นเอง แล้วมันก็จะเป็นน้ำ ทีนี้ เวลาเรากินเสร็จนะ เข้าห้องน้ำดีดีกินบัวหิมะนี่พูดตามตรงเลย เข้าห้องน้ำดีจริงๆ แล้วแบบล้างไส้เลยนะ เข้าห้องน้ำอ่ะ เนี่ย บัวหิมะเนี่ย โอเคนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ที่เข้ามา เอ่อ ถอนบัวหิมะด้วยกันนะคะ ถอนนี่คือถอนไม่เยอะนะ ถอนกินไปเรื่อยๆ ถอนแค่ ครั้งละต้นเอง เพราะว่ามันไม่อยากเอาเข้าไปแช่ตู้เย็นไว้เยอะไง เดี๋ยวกินไม่ทัน ถ้าเราถอนกินสดๆนี่มันจะอร่อยกว่า เนี่ย ก็เลยเอาแค่ ไอ้นี่เดียวนี่เลย นี่ก็จะกินได้ประมาณสองวันนะเนี่ย ไปละค่ะ บ๊ายบาย